สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ปกติแล้ววันจันทร์เราจะต้องเป็นแจ๋วใช่ไหม วันนี้ก็เป็นแจ๋วค่ะ แต่ว่าเป็นตั้งแต่เช้าแล้วเพราะว่าตอนเที่ยง
มันเย็น
น้องโตเขาชวนมาธุระ ระยะไกลนะคะ เป็นโชเฟอร์ขับรถพาเขามา ธุระแล้วก็ ตอนนี้บ่าย 3 แล้วนะคะกำลัง
Making video.
พัก มัมมัม อุ๊บขอโทษค่ะเลย <laughs> ก็เลยมาแวะร้านพิซซ่ากินกันง่าย ๆนะคะ ก็จะมีเป็นชิ้นๆ อร่อยไหมของโอ๊ตเนี่ยอร่อยนะ เป็นหน้าไก่ กับเบคอนนะคะ ของสาวข้างบ้านมาด้วยค่ะมาด้วย ก็คือเฟรนช์ฟรายแล้วก็ของเพื่อนโต Hi what is your topping? What you
It's like buffalo chicken.
Buffalo chicken ก็คือ
Spicy.
เป็นไก่เผ็ดนะคะ What's your name?
Atul.
อาตูน
ปลาทู
ฮะ
ปลาทู
ปลาทูปลาทู ไม่รู้แล้วค่ะว่าชื่ออะไรเพื่อนของน้องโต น้องโตนะคะ โอเคน้องโตสั่งหน้าอะไร โอเค วันนี้มาธุระให้น้องโต แล้วต่อไปเราก็จะไปต่อ
โดนหลอก
น้องโตบอกโดนหลอก <laughs> โอเค หม่ำละคะ